คลิปนี้นะครับผมก็เราก็จะมารีวิวแอปนะครับผมแอปหนึ่งครับที่มีชื่อว่าซิมชิมิอะไรไม่รู้อะที่มันชื่อไอซิมชิมิชิมิชิมิอะไรไม่รู้ เขียนว่าทำอะไร สรุปไอไอแอปเนี่ยมัน มันเออ เป็นผู้หญิงว่าผู้ชายวะ คำเตือนคลิปนี้เป็นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน มันอาจจะมีคำหยาบด่าพ่อด่าแม่และคำที่ไม่เหมาะสมผมก็กราบขออภัยตรงนี้เลยนะครับ และคลิปนี้อย่าทำตาม ถ้าใครทำตามแล้ว ก็ตามใจก็แล้วกัน ควรจะปรึกษาผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและดูดมาและยาเสพติด อะฮิฮิ กดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์สู่หนึ่งล้าน subscriber ไปกัน สวัสดีครับผมและวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ Teerapat Crazy Studio กันอีกแล้วครับผม และวันนี้นะครับผมผมก็มาอยู่ที่โรงเรียนกันนะครับผมโอ้โหก็ ผมก็โดดเดี่ยวเดียวดายเนอะ อืม ไม่มีคนซะด้วย และ คลิปนี้นะครับผมก็เราก็จะมารีวิวแอปนะครับผมแอปหนึ่งครับที่มีชื่อว่าซิมชิมิอะไรไม่รู้อะที่มันชื่อไอซิมชิมิชิมิชิมิอะไรไม่รู้เออนั่นแหละ แอปนี้มันอาจจะกวนประสาทหน่อยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปลองเล่นแอปนี้กันเลยครับผมไปกัน ไปเลยนะครับผม แอปมันก็จะกวนประสาทนิดนะท่านผู้ชม อันนี้ อืม มันตอนแรกๆมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษหน่อยครับแต่ผมก็อ่านไม่ออกอยู่ดีแหละ ตรงไหนวะ อ๋อกดตรงนี้ ฮะ อ๋อ แค่เลื่อนกล้องตรงนั้นท่านผู้ชม จะภาษาไทยนะครับ โอเคสวัสดีก็พูดสวัสดีครับผมก็ สวัสดีด้วยครับ ก็ความจะเป็นยังไงนักหนาวะ ดูดิมันเป็นอะไรท่านผู้ชม มันก็จะตอบนานนิดนึงนะ อืม นาน สวัสดีครับ ถ้าคุณบอกว่าซิมจิมี่ไม่ดีโปรดอย่าพูด ที่สัมบัติบอลลูน แต่ผมจะพูดว่าทำอะไรนะครับ เขียนเลยว่าทำอะไร คิดกูถาม <laughs> เฮ้ยคิดแต่คนถาม ไม่มีด้วยเหรอ ผมจากสุภาพหนึ่ง เป็นกระเทยเปล่าวะ <laughs> ลองถามดู เฮียเฮ้ยพูดคำว่ากวนตีนได้ว่ะ อ่ะคำว่ากวนตีนว่ะ โอ้โห นี่ก็เออ มันตอบไม่ตรงคำถามท่านผู้ชมผมเขียนว่ากวนตีนว่ะแล้วมันถามว่าแล้วรักเขาไหม เดี๋ยวผม โอเคไม่รักได้ทำไมอ่ะเออแล้วไม่รักได้ทำไมอ่ะ แล้วก็บ้าแล้วฮะ ฮะ fuck คือมันก็เป็นแอปที่อ้าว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  ผมก็จะลองถามดูว่าเออ มีแฟนยังเออมีแฟนยัง ยังยัง อ๋อ จ้า เป็นผู้หญิงเหรอ แล้วแต่คนอื่นจะคิด เออ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ดูว่าเคยไปโรงเรียนไหมผมว่าคนทุกคนก็จะไป ก็เคยไปโรงเรียนกันเนาะ ฉันจะไม่ตอบประโยคนั้น อ่ะ เฮ้ยแปลกเนาะ มันก็แปลกอยู่นะ ผมลองเขียนว่าทำอะไรอีกสักประโยคนึงนะ อ่ะ สรุปไอไอแอปเนี่ยมัน มันเออ เป็นผู้หญิงว่าผู้ชายวะ ผมลองเขียนว่าเธอแล้วกันโอเคเธอ กระเทย อ่ะ What the fuck ไอ้ผู้ชายเฮ้ย สรุปไอ้นี่มันเป็นกระเทยเหรอ แต่ผมลองเขียนลองมั่วๆด้วยครับผม โอเค ไม่ตอบ อ๋ออ๋อ ก็จุดกับ ไม่ก็ได้ ผมลองเขียนแบบเหมือนกับว่าคำหยาบดูนะ อ้าวมันก็ไม่ตอบอยู่ดีเลย ลอง โอเค เราประสานมันเนอะ ไม่ได้บ้าเออ มาเลยมาดิ แล้วแต่ อะไร เราต้องตอบคำถามที่เราต้องการ คืออะไรวะเออเฮ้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 อ เดี๋ยวเชื่อนเชื่อนเชื่อนชิด เออ โอเคเราจะกลัวสาบนะครับผมสัตว์เธอสงสัยอะไรไหม สงสัยมันก็เก็บไปตั้งผู้ชมดูครับผมคือมันเขียนอะไรไม่รู้อันนี้สงสัยมันเขียนอย่างนี้ เฮ้ย ข้อความเยอะจริง เออมันเขียนสงสัย ครับ แต่ว่าไป เคยเรียนภาษาอังกฤษป่ะเนี่ย โอเคความภาษากู เออกูว่าอืมไม่ต้องเล่นแล้วแอปเนี้ยมันรู้สึกว่ามันกวนประสาทเนอะถ้าใครก็ไปโหลดแอปนี้ก็ไปโหลดได้เลยครับผมที่แอปที่มีชื่อว่า ซิมชิมินะครับผมก็ แค่นี้แหละครับผมในการรีวิวแอปของผม ทุกคนครับที่ผมมารีวิวแอปนะครับผมมันก็มันก็เป็นแอปที่สนุกนะครับผมถ้าใครก็ไปโหลดก็ไปโหลดได้เลยครับผมที่แอปที่มีชื่อว่าซิมชิมินะครับผมมันก็จะกวนประสาทนิดหน่อยนะครับผมคือไอแอปเนี้ยมันก็ นานๆทีเล่นเนอะแต่ถ้าเราเล่นนานๆมันก็ ทำยังไงอ่ะคือ เราทำให้เราหัวร้อนได้ครับผมคือซิมชิมิมันก็พูดคำหยาบก็ไม่มากเนอะแต่มันก็กวนตีนนิดหน่อยเนอะ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับผม เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม เยี่ยมมากแอปนี้ก็ไปโหลดได้เลยครับผมที่แอปที่มีชื่อว่าซิมชิมิกูบอกกี่คนแล้ววะเนี่ยเออ